รบกวนคุณอนิยิ้มให้กล้องหน่อยนะครับ
ไม่ค่ะ นี่ไม่ยิ้ม เนี่ย ยิ้มแล้วเห็นร่องแก้มชัดมากเลย หน้าแก่ขึ้น เห็นไหม
ร่องแก้มแค่นี้เองเดี๋ยวพี่พาไปจัดการ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณอันนี้วันนี้มาปรึกษาหมอเรื่องปัญหาร่องแก้มใช่ไหมคะ ค่ะที่กังวลคือร่องแก้มเรายุบตัวแล้วก็ดูลึกเนาะทำให้ดูแก่กว่าวัยจากการที่ดูเนี่ยค่ะก็คือร่องแก้มของน้องอันนี้ไม่ได้เยอะมากเนาะหมอแนะนำให้เติมเต็มด้วยตัวฟิลเลอร์นะคะที่หมอแนะนำเลยก็คือเป็นของ Neuramis Deep นะคะซึ่งได้รับการรับรองจากอย.ทั้งไทยแล้วก็เกาหลีค่ะเราใช้1 cc สามารถเติมได้ทั้งสองข้างเลยนะคะน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วก็ทำให้หน้าดูกลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็หลังจากฉีดเสร็จนะคะ รู้สึกว่าร่องแก้มดูฟูขึ้น แล้วก็ไม่มีร่องลึกเหมือนตอนแรก รู้สึกว่าไม่เจ็บแล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อันนี้ก็ยิ้มได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องร่องแก้มลึกหรือว่าร่องแก้มชัดอีกแล้ว ใครที่อยากมาฉีดฟิลเลอร์นะคะ แนะนำเลยค่ะ Sky Clinic ค่ะ คิดถึงฟิลเลอร์ Sky Clinic เลยค่ะ